หายใจไม่สะดวก หายใจไม่เต็มอิ่ม เกิดขึ้นได้อย่างไร แล้วเราจะดูแลตัวเองอย่างไร พี่ปลามีคำตอบ หลายคนมีคำถามพี่ปลาบางครั้งนะรู้สึกหายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่สะดวกเลย มันเกิดจากอะไรพี่ปลาและเราจะดูแลตัวเองได้อย่างไร วันนี้หลังจากฟังคลิปนี้จบ ทุกคนจะได้รับคำตอบจากคลิปนี้เลย แต่อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่พี่ปลาจะนำส่งทุกวันเรามาฟังกันเลย หายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่สะดวกต้องทำอย่างไรมาฟังเพราะพี่ปลา ก่อนอื่นพี่ปลาจะบอกเลยว่าร่างกายของคนเรา อาจอยู่ได้นานหลายวันถ้าเราขาดอาหารรองลงมาก็คือน้ำที่สำคัญกว่าอาหารทั่วไป แต่ที่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลย แม้เพียงนาทีเดียวก็คืออากาศ หากเราไม่หายใจภายในไม่กี่นาทีเราจะเสียชีวิตทันที แต่ในบางครั้งเราก็จะเกิดอาการเรียกว่าหายใจไม่เต็มอิ่ม หายใจไม่สะดวกหรือหายใจไม่ออก แม้จะอยู่ในสถานที่ที่มีอากาศตามปกติ โดยสาเหตุมาจากความผิดปกติของร่างกายของเราเอง หายใจไม่ออกเกิดขึ้นได้อย่างไร คำถามที่หลายคนต้องการคำตอบแล้วเมื่อมันเกิดภาวะอย่างเงี้ย เราจะช่วยเหลือตัวเองหรือดูแลตัวเองอย่างไรสำคัญมาก สาเหตุที่ทำให้เราเกิดอาการหายใจไม่ออกมีด้วยกันหลายอย่าง เช่น มีสิ่งแปลกปลอมเข้าไปอุดกั้นทางเดินหายใจ เช่นอาหารติดคอ อันนี้เราต้องระมัดระวัง หรือการสำลักอะไรสักอย่างที่เข้าไปในร่างกาย อาจจะผ่านปากหรือจมูกและอื่นๆ โรคประจำตัวเช่น โรคหอบหืด หลอดลมอักเสบ ปอดบวม ปอดอุดกั้น เรื้อรัง และโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ รวมถึงโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดและหัวใจ เช่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ ความเครียด ความตื่นตระหนก ทำให้เรารู้สึกหายใจไม่ออกกระทันหันได้ เช่นกันร่วมกับอาการหัวใจเต้นเร็ว เหงื่อออกมากเป็นต้น สาเหตุอื่นๆ เช่นปวดอื่นๆ หรือโรคอ้วนภาวะโรคโลหิตจาง พี่ปลามีเรื่องเล่า อยากจะบอกเลยเวลาที่เราตกใจ เราตื่นตกใจบางคนนี่ใจสั่นมากเลย หายใจไม่ออก มีเหตุการณ์หนึ่ง ซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยพี่ปลาเจอเลย ก็คือแถวบ้านนะคะ ก็เกิดไฟไหม้ บางคนมีการตกตื่นใจมากเลยแบบใจนี่สั่น หายใจไม่ออก หลายคนต้องเข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็รีบตามรถโรงพยาบาลอย่างด่วน อันนี้เป็นเหตุที่สำคัญ คือเวลาที่เกิดเหตุอะไรสำคัญขึ้นมา บางคนตกใจจนควบคุมอารมณ์ ควบคุมสติไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่ปลาถึงได้บอกเสมอเลยว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังคือการควบคุมสติ แต่ถ้าเกิดอาการต่างๆขึ้นแล้ว เราก็ต้องให้คนที่อยู่ใกล้ตัวรีบนำส่งโรงพยาบาล เพราะจะช่วยเหลือได้ทันท่วงที อาการหายใจไม่ออก อาการหายใจไม่ออก เมื่อผู้ป่วยมีอาการหายใจไม่ออก อาจมีปัญหาในการพูดการสื่อสาร เราสามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ 1. เสียงแหบ 2. หายใจมีเสียงวีด 3. หายใจเฮือก ปีกจมูกบาน หน้าอกบุ๋ม 4. แน่นจมูก แน่นหน้าอก 5. โตเขียวจากการขาดออกซิเจน 6. ริมฝีปากและปลายนิ้วเป็นสีม่วงคล้ำ คราวนี้เรามาดูเลย โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนี้แล้วเนี่ย เราจะปฐมพยาบาลอย่างไร วิธีการปฐมพยาบาล พี่ปลาบอกเลย อย่างแรกเลย ถ้าเราไม่รู้ว่าเราจะช่วยคนไข้ได้อย่างไร ก็ต้องคลายเสื้อผ้าของคนไข้ที่รัดแน่นอยู่ และที่สำคัญที่สุด ต้องทราบว่าคนไข้มีโรคประจำตัวอะไรบ้าง และต้องดูว่าเขามีบัตรประจำตัว มียาต่างๆไหมช่วยเหลือเบื้องต้น แต่ที่สำคัญต้องระวังไม่ให้คนไข้สำลัก และนอกเหนือจากนี้ อันดับแรกก็คือรีบติดต่อสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติเบอร์ 1669 โดยเร็วที่สุด ระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่ หากผู้ป่วยยังหายใจได้ แต่หายใจไม่ปกติ หายใจเฮือก หายใจลำบาก จับผู้ป่วยนอนราบบนพื้นแข็ง แขนสองข้าง เหยียดข้างลำตัว รอรับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ทันที อันนี้สำคัญ หากผู้ป่วยเริ่มหมดสติ ไม่ไอ ไม่หายใจ ไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลย เราต้องเริ่มกดหน้าอกทันที อันนี้สำคัญมากๆ สำหรับใครที่เคยฝึกกดหน้าอกมาแล้ว รีบเสนอตัว เวลาที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมา รีบเสนอตัวเลยว่าเราเคยผ่านการอบรม สิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยเหลือคนอื่นได้มาก แล้วเราก็เข้าไปช่วยในเรื่องของการกดหน้าอก แต่การกดหน้าอกก็ต้องระวังนะคะ อย่ากดจนกระดูกหน้าอกเนี่ยหัก และที่สำคัญและสำคัญมากๆ คนที่เหลือก็ต้องรีบตามรถโรงพยาบาลโดยด่วนที่สุดเพื่อที่จะมาให้การช่วยเหลือต่อ ให้คนไข้อยู่ในภาวะที่ปลอดภัยที่สุด ที่สำคัญ หากผู้ป่วยเริ่มหมดสติ ไม่ไอ ไม่หายใจ ไม่ขยับร่างกายส่วนใดเลย ต้องรีบกดหน้าอกทันที ให้หาตำแหน่งการวางมือที่ครึ่งล่างของกระดูกหน้าอกเพื่อกดหน้าอก โดยใช้สันมือข้างหนึ่งวางบนบริเวณครึ่งล่างกระดูกหน้าอก แล้วเอามืออีกข้างหนึ่งวางทาบหรือประสานไปบนมือแรก กดหน้าอกแล้วปล่อย กดแล้วปล่อย ทำติดต่อกัน 30 ครั้ง ให้ได้ความถี่ของการกด 100-120 ครั้งต่อนาที ทำไปเรื่อยๆ จนผู้ป่วยเนี่ยกลับมารู้สึกตัวหรือจนกว่าเจ้าหน้าที่จะมา ที่สำคัญมากๆ ในระหว่างนั้นเราต้องติดต่อญาติแล้วก็ดูข้อมูลของคนไข้เพื่อที่จะให้ญาติเนี่ยได้มาดูแลผู้ป่วยต่อเนื่อง ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลย ใครมีโรคประจำตัว ใครเคยเจ็บป่วยใดต้องรักษาต่อเนื่อง เพราะว่าบางสาเหตุเกิดจากการที่เรารักษาไม่ต่อเนื่อง และเมื่อเรารักษาต่อเนื่องถ้าใครมีบัตรประจำตัว หรือมียาฉุกเฉินต้องติดตัวตลอดเวลาเกิดเหตุต่างๆ จะได้มีการช่วยเหลือกัน และสามารถช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงที ที่สำคัญมากๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเอง ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เราจะต้องดูแลไม่ให้สุขภาพร่างกายของเราแย่ลง และถ้ามีปัญหาใดๆแชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกัน เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีกัน กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่ง ช่อง YouTube Healthy Fish เพจ Healthy Fish by พี่ปลา เพจคุณครูพี่ปลา Youtuber และช่อง YouTube คุณครูพี่ปลา Youtuber เพื่อที่จะให้เราได้รับสิ่งดีๆ ข้อมูลดีๆ และนำข้อมูลเหล่านี้ไปเผยแพร่ให้มากขึ้นสำคัญมากๆ พี่ปลาอยากจะบอก ดูแลตัวเองให้มากที่สุด ดูแลสุขภาพให้มากที่สุด แล้วมาลุยด้วยกัน ลุย 1000x